สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Cafe สุขภาพ by Linhzhimin นะคะ ต้องย้ำว่ารายการของเราค่ะยังคงมีคนดังที่จะมาแลกเปลี่ยนในส่วนของการเล่าเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแล้วก็เคล็ดลับต่างๆ มากมายค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะคะละครหลังข่าวดังๆหลายเรื่องเลย หรือจะเป็นนะคะบุคคลที่ปั้นทั้งนางเอกพระเอกที่ประดับวงการหลายๆคนค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าการทำงานหนักของเขาเนี่ยส่งผลถึงการยกกองถ่ายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ขอต้อนรับค่ะสำหรับป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธุ์ไพบูลย์ค่ะ สวัสดีค่ะป้าแจ๋ว
สวัสดีครับ
เรียกว่าวันนี้นะคะได้มาพบกันในรายการ Cafe สุขภาพ จริงๆป้าแจ๋วคือทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
ใช่ครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะมีทั้งแสดงบ้างแล้วก็กำกับบ้างแต่ตอนเนี้ยเราก็ลดงานแสดงลงไปเพราะว่าอาจจะมีเวลาน้อยลงเพราะว่าการกำกับแล้วก็การที่ตอนนี้เริ่มมาเป็นผู้จัดเองด้วยมันก็ทำให้เราใช้เวลาในการทำงานมากขึ้นในืแต่ละวันและในแต่ละอาทิตย์รวมถึงการทำงานยาวๆที่สะสมเป็นหลายๆเดือนนะครับ
ค่ะ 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 อ ม ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะป้าแจ๋วที่ว่าทำงานหนักถึงขั้นยกกองถ่าย
การทำงานของเราเนี่ยจากกองถ่ายเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ7โมงเช้า
ค่ะ
แล้วไปเลิกอีกที4ทุ่ม
ซึ่งทุกคนจะตกใจนั่นคือ
นั่นคือเกิน12ชั่วโมง
<laughs> แล้วเวลาพักผ่อนอยู่ที่ไหน
เวลาพักผ่อนคือต้องกลับไปบ้านนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถึงประมาณ5ทุ่มถึง2ยาม
ค่ะ
รีบอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาอีกที6โมงเช้าแล้วก็เริ่มไปทำงานใหม่เราจะมีเวลานอนพักผ่อนจริงๆแค่ประมาณสัก5ชั่วโมงซึ่งถามว่ามันถูกหลักไหมไม่ถูกจริงๆคนเรามันควรจะได้นอนสักวันละ8ชั่วโมงใช่ไหมครับมันก็นอนน้อยลงพอนอนน้อยลงเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ระบบการทำงานในอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรามันก็เริ่มเรรวน
ค่ะ
นาฬิกาชีวิตมันเริ่ม
อืม
ไม่ดีละมันเริ่มเปลี่ยนละไอ
ค่ะ
โรคที่มีอยู่ประจำตัวของเราเนี่ยโดยเฉพาะโรคที่ เราเดาได้ยากว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คือความดันโลหิตสูงเพราะว่ามันมีบางวันที่เราหมดสภาพถึงขนาดที่บอกว่ากองถ่ายซึ่งควรจะต้องเลิกตอน4ทุ่มพอสักประมาณ6โมงหรือทุ่มนึงเราก็บอกว่าเลิกเถอะพอละกลับทำไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
คือ ค่ะ ไม่ไหวแล้ว ค่ะแปลว่าอันนั้นคือเริ่มพีคแล้ว
ใช่
เริ่มฮีทแล้วใช่ไหมคะเห็นบอกป้าแจ๋วความดันขึ้นสูงถึง
ใช่ครับ จริงๆแล้วจะบอกว่า160กว่า
โห
ซึ่งมันเยอะมาก
แล้วตอนนั้นป้าแจ๋วทำยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆพยายามจะรักษาร่างกายให้ดีแต่บังเอิญมีคนแนะ
ค่ะ
นำ Linhzhimin มา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า Linhzhimin เนี่ยมันมี ingredient หลายอย่างที่ประกอบเป็นอาหารเสริมในหนึ่งแคปซูลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะช่วยทำให้เราเนี่ยพักผ่อนได้นอนหลับลึกขึ้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยลดความดันโลหิตของเรา
ค่ะ
ไม่ให้มันพุ่งสูงขึ้น
ค่ะ แล้วอะไรในเห็ดหลินจือมินที่ทำให้ป้าแจ๋วมั่นใจคะ
คือก่อนที่เราจะกินอะไรเนี่ยเราต้องหยิบแพ็กเกจของมันขึ้นมาดูก่อนว่ารอบๆแพ็กเกจเนี่ยเขามีอะไรบอกไว้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นเด่นชัดเลยคือมีอย.
คือถ้า
แล้วนอก
อย.รับรองแล้วแสดงว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและที่สำคัญคือต้องถูกสุขลักษณะทุกอย่างที่คนเราสามารถจะรับประทานได้
ใช่จริงๆป้าแจ๋วและที่สำคัญคุณผู้ชมนอกจากอย.ที่เขามีแล้วนะคะเขายังมี ISO 9001 ค่ะฮาลาลหรือจะเป็นเครื่องหมาย GMP นะคะแล้วก็ HACCP ด้วยทีนี้วันนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนี่สามารถทานตัวนี้ยังไงได้บ้างคะ
นี่เห็ดหลินจือมินเนี่ย
ค่ะ
1กล่องราคา 1,800 บาทแต่ตอนนี้ถ้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรไปที่เบอร์ 021117878 ซื้อเห็ดหลินจือมิน
ค่ะ
2 กล่อง
สองกล่องเลยเหรอคะ
ได้ในราคา 2,200 บาท
ป้าแจ๋วพูดราคาผิดเปล่า
โกรธอยู่เนี่ย ตอนที่เราซื้อรับประทานเองเดี๋ยวเราซื้อราคาเต็มนะ 1,800 บาท
<laughs> ค่ะ ปกติกล่องเดียวคือ 1,800 2 กล่องคือ 3,600 แต่ลดเหลือ
2,200 บาท
รีบโทรสิคะ 021117878 เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมลดไปถึง 1,400 บาทถูกมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องโทรนะคะป้าแจ๋ว
เดี๋ยวพอจบรายการปั๊บจะโทรเลยทันที
ค่ะ รีบกดไปเลยค่ะหมายเลขที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ 021117878 ด่วนเลยค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณป้าแจ๋วยุทธนาด้วยนะคะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆค่ะแล้วก็รายการของเรา Cafe' สุขภาพหมดเวลาในครั้งนี้แล้วนะคะเจอกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ